ปูมัณฑนาหายป่วยจ่อเคลียร์ทุกประเด็นอีกรอบปมหนี้สิน ปูมัณฑนาหายป่วยแล้วจ่อเคลียร์พรุ่งนี้อีกรอบทุกประเด็นปมเป็นหนี้แล้วยังไม่จ่าย หลังจากวันนี้ เก้า กรกฎาคม หกสิบเจ็ด รายการโหนกระแสได้เชิญลูกหมีรัศมี ลินลี่เหงียนทนายความสิรินดรดาเลืองวัฒนวณิชทนายความฝั่งปูมัณฑนามาร่วมพูดคุยปมที่ถูกปูมัณฑนาเบี้ยวหนี้จนทำให้เกิดการฟ้องร้องกันขึ้นและฝั่งปูมัณฑนาก็ยังไม่คืนเงินโดยอ้างว่าฝ่ายลูกหมีและลินลี่เหงียนทำให้เสียชื่อเสียงโดยลูกหมีระบุว่ารู้จักพูดคุยกับคู่กรณีหลังจากนั้นทางคู่กรณีได้ชักชวนทำธุรกิจกระเป๋าได้โอนเงินลงทุนหลายครั้งจำนวนมากกว่า สี่ ล้านบาทมีการโอนไปไปมามาจนมาถึงเดือนมกราคมก็ไม่ได้มีการคืนเงินอีกทำให้มียอดค้างกว่า สอง ล้านบาทพอเดือนมีนาคมได้มีการทำสัญญาเงินกู้เงินแต่ก็ยังไม่ได้คืนอีกยืนยันอยากอยากได้เงินคืนไม่ได้มีเจตนาทำให้คู่กรณีเสียหายทางด้านลินลี่เล่าว่ารู้จักกับคู่กรณีเมื่อสองปีที่แล้วทางคู่กรณีบอกว่าจะพาเข้าวงการแต่หลังจากที่ได้รู้จักกันวันเดียวคู่กรณีก็ยืมเงิน ห้าแสน บาทวันต่อมาได้ยืมเพิ่มอีก สามแสน ผ่านมาเกือบปีได้คืนมาแค่ หนึ่งแสน บาทลินลี่ยังบอกอีกว่าเธอยอมรับว่าให้ยืมเงินเพราะอยากเข้าวงการแต่เจอเสนอรับงานกินข้าวลั่นอยากเป็นนักแสดงไม่ได้อยากเป็นกะรี่ทุกครั้งที่คุยกันมักจะคุยเรื่องเงินขอยืมซึ่งก่อนมาออกรายการทางคู่กรณีได้มีการเสนอเงินไม่ให้มาออกรายการแต่ก็ไม่ได้เงินจึงมาออกรายการในวันนี้ด้านทนายกิ่งสิรินดอนดาทนายความปูมัณฑนาระบุว่าการที่ลูกหมีมาออกสื่อทำให้ลูกความฝั่งตนนั้นเสียหายอาจจะทำให้เป็นบรรทัดฐานใหม่ได้ถ้าเกิดการคืนเงินจึงยังคืนไม่ได้และเข้าใจว่าต้องการคืนเงินและในวันนี้ถ้าต้องการคืนเงินก็ได้แต่ต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้ออกมาเรียกร้องเปิดหน้าผ่านสื่อขณะที่ทนายกุ้งอำนวยพรมณีวันทนายความแนะควรจ่ายหนี้กลับมาก่อนเป็นหนี้ก็ต้องใช้หากคู่กรณีมองว่าได้รับความเสียหายจากการเสียชื่อเสียงก็ไปฟ้องเป็นอีกกรณีหนึ่งว่ากันไปตามกฎหมายในแต่ละคดีล่าสุดปูมัณฑนาหิมทองคำและหานภักดีหานหิมทองคำพร้อมทนายประมาณเลืองวัฒนิตจะแถลงข่าวที่แรกในรายการดังหลังออกจากโรงพยาบาลพร้อมพูดความจริงเรื่องหนี้สินทั้งหมดและแจ้งเรื่องความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นเพื่อความเป็นธรรมทุกฝ่ายก็ต้องรอดูว่าฝั่งปูมัณฑนาจะชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้างจำคุกหนึ่งปีปรับหนึ่งแสนคดีสันทนาหมิ่นประมาทโรงแรมเดอะเดวิสจำคุกหนึ่งปีปรับหนึ่งแสนคดีสันทนาหมิ่นประมาทโรงแรมเดอะเดวิสขณะที่เจ้าตัวยื่นอุทธรณ์สู้คดีต่อฝากถึงชูวิทย์ดูแลสุขภาพให้ดีแล้วรีบกลับมาสู้คดีกันในศาลวันที่ สิบ กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ที่ห้องพิจารณา แปดร้อยสอง ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีดำอ สองพันแปดร้อยเก้าสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริษัทต้นตระกูลจำกัดโดยนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองชื่อดังเป็นโจทก์ฟ้องนายสันทนประยูรรัตน์อดีตนายตำรวจสันติบาลเป็นจำเลยในความผิดฐานแจ้งความเท็จหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาพร้อมเรียกค่าเสียหายจำนวนหนึ่งร้อยล้านบาท กรณีเมื่อระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด พฤศจิกายน หกสิบห้า ต่อเนื่องกันจำเลยได้แจ้งข้อความอันเป็นเท็จและสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จต่อพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อในทำนองว่าที่ชั้นล็อบบี้สถานบริการเดอะล็อบบี้ชูวีทภายในโรงแรมเดวิสโฮเทลคอร์เนอร์วิงย่านสสุขุมวิท ยี่สิบสี่ กรุงเทพซึ่งมีบริษัทต้นตระกูลเป็นเจ้าของและบริหารงานมีกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงจำนวนประมาณ หนึ่งร้อย คนเข้ามามั่วสุมเสพยาเสพติดในห้องน้ำชายและเปิดบริการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดนอกจากนี้จำเลยยังให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลายแขนงซึ่งล้วนเป็นเท็จสร้างความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงแก่โจทก์จึงขอให้ศาลพิพากษาลงโทษจำเลยตามความผิด และชดใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์จำนวนหนึ่งร้อยล้านบาทด้วยและให้จำเลยโฆษณาคำพิพากษาและคำขอโทษผ่านสื่อทีวีหนังสือพิมพ์เป็นเวลาเจ็ดวันด้วยโดยวันนี้ สิบ กรกฎาคม หกสิบเจ็ด นายสันทนะพร้อมทนายความเดินทางมาฟังคำพิพากษาทั้งนี้ศาลพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามมาตรา สามร้อยยี่สิบแปด ให้คุกหนึ่งปีปรับ หนึ่งแสน แต่จำเลยไม่เคยต้องโทษมาก่อนเห็นควรให้โอกาสกลับตัวเป็นคนดีโทษจำคุกรอลงอาญาสองปีให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์จำนวน หนึ่งแสน บาทและลงโฆษณาคำพิพากษาโดยย่อกับสื่อไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวี พี พี ที วี ช่องแปดสนุกและเนชั่นออนไลน์เป็นเวลารวมห้าวันติดต่อกันด้านนายสันทนะระบุว่าข้อหาอื่นที่ฟ้องคดีมาศาลยกฟ้องทั้งหมดแต่ในข้อหาหมิ่นประมาทศาลเห็นว่ามีความผิดจึงพิพากษาจำคุกหนึ่งปีรอลงอาญาสองปีปรับ หนึ่งแสน บาทซึ่งได้จ่ายค่าปรับไปแล้วส่วนกรณีที่โจทก์เรียกค่าเสียหายมาหนึ่งร้อยล้านบาทนั้นศาลระบุว่าโจทก์ไม่ได้นำสืบว่าเสียหายอย่างไรจึงให้จ่ายค่าเสียหายแก่โจทก์ หนึ่งแสน บาทแต่ตนเองยังไม่จ่ายเพราะเตรียมที่จะยื่นอุทธรณ์คดีต่อไปพร้อมกับฝากถึงนายชูวิทย์ดูแลสุขภาพให้ดีแล้วรีบกลับมาสู้คดีกันในศาลอยากเห็นหน้าอีก